เราเติมสารปรับปรุงคุณภาพดิน นะครับแทนที่จะหมัก แกลบดิบลงไปเฉยๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่า เคล็ดลับที่เรา หมักแกลบดิบนั้นเราใส่อะไรลงไปไม่ต้องเสียเวลาที่จะหมักหลุมนะครับหรือปรับปรุงคุณภาพดินนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาศึกษาดูว่า เคล็ดลับอันนี้เขาใส่อะไรใส่ปริมาณเท่าไหร่ นะครับ สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจหลักของเราที่เราจะใช้ นะครับ อันดับหนึ่งก็คือ แกลบดิบสองกระสอบ นะครับ แกลบดิบนี้ตวงตามปริมาตรนะครับก็คือใช้กระสอบเป็นเกณฑ์ นะครับ ขี้วัวหนึ่งกระสอบ นะครับจุดสำคัญวัสดุหลักก็มีแค่นี้เสร็จแล้วอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ก็คือ กระบะผสมปูน นะครับกระบะผสมปูนเก่า หนึ่งกระบะ นะครับ จะมีวัสดุเสริมที่ให้คุณค่าทางอาหารและจุลินทรีย์นะครับ ที่อยู่ในถ้วยโยเกิร์ตนี่ก็คือน้ำหมักปลา ท่านมีจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรก็นำมาใช้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำหมักปลา ใช้ประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมวัดจากถ้วยโยเกิร์ตอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับ อันที่สองก็คือรำหรือแกลบอ่อนนะครับรำตัวนี้ก็คือรำให้หมู ตรงนี้ซื้อมาห้ากิโลเราจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง รำตรงนี้จะเป็นวัสดุ สำหรับที่ให้อาหารจุลินทรีย์เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือฮิวมิกนะครับอันนี้คืออะมิโนฮิวมิก อาจจะใช้ฮิวมิกธรรมดาก็ได้อะมิโนฮิวมิกก็ได้นะครับตรงนี้เป็นสารที่ปรับปรุงดิน ฟื้นฟูราก อันนี้จะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยโยเกิร์ตเช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือ ไตรโคเดอร์มานะครับ พืชบ้านเรานั้นนะครับส่วนมากที่เราปลูกเราเห็นกันทั่วไปเช่นทุเรียนอะโวคาโด โกโก้อะไรก็ดีถ้าเป็นดินเหนียวน้ำจะขังแม้แต่กระท่อมก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นดินเหนียวน้ำขัง มันก็เป็นโรครากเน่าได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จึงประยุกต์ใช้โดยการนำไตรโคเดอร์มามาผสมลงไปในนี้นะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนกว่าๆช้อนพูนๆนะครับ จะเป็น เชื้อสดก็ได้เชื้อแห้งก็ได้ใส่ลงไป นะครับ ตัวที่จะเป็นอาหารของมันก็คือน้ำตาลกับแกลบนะครับแล้วก็น้ำนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ น้ำนะครับน้ำอันนี้จะใช้อยู่ประมาณหกบัวนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะ จะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะครับเราก็ ละลาย อะมิโนฮิวมิกลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำหมักปลา เสร็จแล้วเราก็จะใช้ เชื้อไตรโคโดมาประมาณช้อนพูนๆ จากนั้นเราก็จะใช้แกลบดิบ นะครับ เทลงไปครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งของห้ากิโลก็คือ สองจุดห้า นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ ขี้วัวหนึ่งกระสอบครับเดี๋ยวก็คลุกเคล้าขี้วัว ให้เข้ากัน เพื่อให้ขี้วัวนั้นนะครับดูดซับน้ำ และสารที่เราหมักลงไปนี้นั้นแล้วนะครับเราก็จะใส่ แกลบดิบลงไป เราก็เริ่มคลุกลักษณะอย่างนี้นะครับ อตอนนี้ใส่ไปหนึ่งกระสอบ พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับค่อย อใส่กระสอบที่สอง หากว่ายังเห็นว่าแห้งนะครับเราก็เติมน้ำอีก อาอาจจะแห้งไปบ้าง นะครับก็เติมน้ำ แฉะนะครับก็จะทำให้ เปลือกข้าวนั้นเน่าได้เร็วได้ง่ายขึ้นการหมักก็จะเร็วขึ้น อาจจะหมักประมาณห้าวัน หรือเจ็ดวัน หรือจนกว่าที่มันจะเย็น โดยใช้เอามือซุกเข้าไปในกองถ้าหากว่าเย็นแล้วนะครับหรืออุ่นๆก็พอใช้ได้เราก็ยกใส่กระสอบ เวลาใส่กระสอบนะครับมันก็ยังมีความร้อนอยู่ในลักษณะนี้ นะครับเราก็เก็บใส่กระสอบเอาไว้ นะครับ ช่วงมีเวลาว่างก่อนที่เราจะลงต้นกล้าก่อนจะลงปลูกเราเตรียมตัวพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลารอให้หลุมมันมันเย็นนะครับ วัสดุพวกนี้เราก็จะนำไปใช้ปรับปรุงคุณภาพดิน จากดินเหนียวดินแน่นระบายไม่ระบายน้ำไม่ดีให้กลายเป็นดินที่มีคุณภาพ สภาพคล้ายกับดินร่วนก็คือระบายน้ำดีรากของพืชแผ่ได้เร็วและก็มีสารอาหารมีแร่ธาตุสำหรับพืชเพียงพอแล้วพืชก็จะโตเร็ว นะครับ